โอเค สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาขอพูดถึงสินค้าตัวหนึ่งนะคะ ที่มีการโพสต์กันบ่อยมากๆใน Facebook ตอนนี้นะคะ สินค้าตัวนั้นนะคะก็คือตัวนี้ก็คือ Lifting Spray นะคะ ตัว Lifting Spray นะคะ บางคนเรียกว่าสเปรย์หน้ายก บางคนเรียกว่าสเปรย์โบท็อกนะคะ หลายคนก็ถามว่าเออมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อย่างที่พูดจริงไหมนะคะ อยากจะพูดอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ ลิฟต์ลิฟต์หน้าไม่ได้จริงๆเนี่ยคืออย.ก็ไม่สามารถที่จะให้ใช้คำนี้นะคะ แต่นี่มันลิฟต์จริงๆ ก็คือ อนุญาตให้ใช้คำว่า lifting ได้เลยนะคะ แล้วก็ อย่างต่อมาเนี่ยคือถ้ามันไม่ดีจริงๆเนี่ยรีวิวก็คงไม่เยอะมากนะคะ ประมาณผ่านไปประมาณ สองสาม วันเนี่ยรีวิวเนี่ย สองสามร้อย รีวิวแล้วนะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ย สองหมื่น ขวดขายหมดภายใน สอง วัน คือแบบเป็นอะไรที่ สุดยอดนะคะ เป็นสินค้านวัตกรรมมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะพูดอย่างนี้ว่า ในส่วนประกอบนะคะของตัวสเปรย์เนี่ยมันมันมีเยอะมากนะคะ แต่จะขอพูดประมาณ สามถึงสี่ ตัวละกันนะคะ ก็คือตัวแรกนะคะก็คือตัวทองคำ ตัว Lifting Spray เนี่ยก็คือจะใส่จะใส่ส่วนผสมของทองคำซึ่งมีอนุภาคเนี่ยเล็กมากนะคะ ระดับนาโน แล้วก็ในทองคำเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็อิลาสตินให้กับเซลล์ผิวของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง นอกจากนี้นะคะ ทองคำเนี่ยนะคะยังช่วยในการ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ เมื่อเราฉีดไปแล้วเนี่ยทำให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนทำให้พวกของเสียที่อยู่ในเซลล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอนุมูลอิสระต่างๆเนี่ยทำให้ถูกขับออกมานะคะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยได้รูปแล้วก็ผิวของเราเนี่ยหน้าของเราเนี่ยยกกระชับขึ้นทันทีนะคะ ภายในเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็คือหน้าของเราเนี่ยจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะในนอกจากทองคำแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนผสมของดอกลิลลี่นะคะ ก็คือดอกลิลลี่เนี่ยจะทำช่วยในการต้านการอักเสบนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังใส่ตัวซิงค์ยังใส่ตัวซิงค์นะคะ ช่วยในการต้าน เขาเรียกว่าลดสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ยังมีอีกตัวหนึ่งอีกนะคะ ก็คือยังใส่สารสกัดของไข่มุกนะคะ ก็คือ จะทำหน้าที่เขาเรียกว่าช่วยในการทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยฉ่ำวาวนะคะ ขาวกระจ่างใสนะคะ เหมือนกับ ผิวไข่มุกเลยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำแร่นะคะ น้ำแร่ของเรานะคะ ก็คือนำเข้ามาจากประเทศแคนาดานะคะ ก็คือเป็นน้ำแร่จาก จากทานน้ำแร่ที่ไหลมาจากเทือกเขาอัลเบอร์ตานะคะ ซึ่งเป็นเทือกเขาที่มีอายุยาวนานมากๆนะคะ โดยที่น้ำแร่เนี่ยนะคะ ก็จะเขาเรียกว่ามีแร่ธาตุเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าน้ำแร่ที่เราเอามาเนี่ยอายุมากกว่าล้านปีเลยนะคะ ก็คือมีมานานมากๆแล้ว ทำให้มีแร่ธาตุเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆถึงเจ็ดสิบกว่าชนิดเลยนะคะ โอเค นอกจากสารสกัดเนี่ยจะขอพูดคร่าวๆประมาณนี้เนาะ จะมาดูภายนอกกันดีกว่านะคะ ในตัวสเปรย์เนี่ยว่ามันแตกต่างจากท้องตลาดยังไงนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เริ่มจากหัวสเปรย์ก่อนนะคะ ก็คือหัวสเปรย์เนี่ยจะนำเข้ามาจากประเทศอิตาลีเลย เฮ้ย แล้วมันต่างแสดงว่ามันต้องต่างจากอย่างอื่นเนาะ ก็คือที่จากประเทศอิตาลีเนี่ยเพราะว่าตัวหัวสเปรย์เนี่ยจะฟุ้งกระจายทั่วหน้า เมื่อเวลาฉีดเนี่ยมันจะกระจายทั่วหน้าไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดแล้วไปที่จุดๆเดียวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสเปรย์แล้วไม่แสบตาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะสเปรย์ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือฉีด ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือมันจะฟุ้งกระจายทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อความรู้สึกที่สัมผัสนะคะ ก็คือรู้สึกเย็นมากๆนะคะ แล้วก็เอ่อทิ้งไว้สักพักเนี่ยผิวของเราเนี่ยจะรู้สึกตึงนะคะ ทุกคนเนี่ยคิดเบสคิดเลยว่ามันจะต้องรู้สึกตึงแน่นอนนะคะ เพราะว่าเทสมาแบบเยอะมากนะคะ ความรู้สึกของทุกคนเนี่ยคือผิวเนี่ยจะรู้สึกตึงนะคะ แล้วก็เอ่อนอกจากนี้แล้วนะคะ เมื่อฉีดไปแล้วเนี่ยคือมันจะซึมไวมากๆ เพราะว่าอนุภาคของมันเนี่ยระดับนาโนนะคะ สามารถทำงานได้ทันทีทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ หน้าของเราเนี่ยก็จะยกกระชับขึ้นนะคะ แม้กระทั่งแต่งหน้าเนี่ยก็ไม่หลุดลอกนะคะ เครื่องสำอางไม่ไหลแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันช่วยอาจจะช่วยบล็อกเครื่องสำอางทำให้หน้าวาวทั้งวันได้ด้วยนะคะ อ่าสำหรับคนที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากเป็นเจ้าของตัว HIVE Mineral Lifting Spray นะคะ สองตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อได้ทาง Facebook นี้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ทาง ไลน์ ไอ ดี ที่ได้แจ้งเอาไว้เนาะ โอเค สำหรับเบสนะคะ อย่าลืมใช้ Lifting Spray กันเยอะๆนะคะ สำหรับเบสก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Discover the finest lift. HIVE Mineral Lifting Spray.